พระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัด กลับแล้วนิมนต์ลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นถวายความเคารพหน่อยครับ สวยงามมากครับผม รองเจ้าคณะจังหวัดนะ เมตตามาเยี่ยมวัดพิชโสภารามนะ แล้วก็ทำความเคารพครับ ผู้มีคุณมีประโยชน์ต่อพระศาสนานะครับ เดี๋ยวขอคั่นรายการนะครับ นี่เนอะ คั่นรายการนิดหนึ่งครับ ขอเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านครับ เอามา ขอมอบให้แก่บุคคลผู้ที่ช่วยทำกุฏิเสียก่อนนะครับ อ้าว เจ้าภาพไปไหนแล้ว กลับแล้วบ่ คุณโยมชัยพฤกษ์ กลับแล้วบ่ ขอเชิญมาก่อนนะ คุณโยมชัยพฤกษ์นี่ก็ร่วมถวายปล่อยปลา 1 ล้านบาทนะครับ 1 ล้านบาท แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวรกิจโกวิท ประธานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดท่านจะกลับแล้วนะครับ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาก นิมนต์ลุกขึ้นนะครับ มหาเถระที่เป็นสหชาติของหลวงพ่อใหญ่นะครับ สหชาติก็คือเกิดปีเดียวกันกับหลวงพ่อใหญ่ของเรานะครับ เกิดปีเดียวกับหลวงพ่อใหญ่ของเราครับ เป็นสหชาตินะครับ เป็นผู้คุ้นเคยกับหลวงพ่อใหญ่นะครับ เป็นผู้คุ้นเคยกัน แต่ท่านไปอยู่อเมริกานานนะครับ กลับมาก็มาเป็นเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเถระใน ขอมอบ เอามาช่วยที่ เดี๋ยว เอาเลย หนึ่ง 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 เอาเลยได้ปะ มีชื่อด้วยใช่ไหม แล้วคุณโยมนั่งก่อนเพราะว่ามีชื่อด้วย ขอเชิญคุณแม่ม้วนบุภาเดชนะครับ คุณแม่ม้วนบุภาเดชนี่ก็ข้าวน้ำอาหารในวัดก็ช่วยเหลือเป็นประจำ ข้าวขาดแคลนก็ช่วย แต่ช่วยสร้างกุฏิพุทธสอน 1 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็รับของไปนะครับ เป็นยันต์พุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ เป็นยันต์พุทธเจ้าเปิดโลก เปิดทุกสิ่งทุกอย่าง พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง สมบูรณ์อยู่ในนี้ทุกอย่างทุกประการ สาธุ ก็รับไปเลยนะ สองใช่ไหม ขอคุณเชิญคุณโยมชัยพฤกษ์นะครับ คุณวริศรานะครับร่วม รับของที่ระลึกนะครับเอาไปไว้ที่บริษัทที่บ้านครับ เปิดโลกเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะหนึ่งสองสามสาธุ โยมโอ มารับมารับ มันหนัก ของดีเลยในเนอไม่มีในโลกนะ มีที่วัดพิษนี่แหละ ของใครเนี่ยอันนี้ของโยมทันทิยาพันสุวรรณเลยเนี่ยเนอ หนึ่งสองสามสาธุ บวงสรวงที่เราเห็นอยู่นี้คุณโยมทันทิยาพันสุวรรณทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ให้วัดออกปัจจัยแม้แต่หนึ่งสลึงนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งไทยธรรมทุกสิ่งทุกอย่างนี้ขออนุโมทนาครับ คุณโยมฉัตรพัฒน์ คุณโยมฉัตรพัฒน์ศรีมงคลศิลป์ครับ ใครได้ไปแล้วก็ เปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะนี่เด้อ เป็นยันที่ใหญ่ที่สุดของวัดพิโสภาราม รุ่นแรกเลยในเด้อรุ่นแรกเลยในเด้อ ของคุณโยมฉัตรพัฒน์มาไหม คุณโยมฉัตรเก็บไว้ก่อนแล้วก็เก็บไว้ก่อน คุณโยมฉัตรพัฒน์ศรีมงคลศิลป์ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนตรงนี้ เอาไว้ก่อนเลย
คุณ แม่ฉัตรพัฒน์ศรีมงคลศิลป์นะครับ
มาดูอีกนี่อีกกัน
คนมีบารมี
คุณโยม อะไรที่อยู่อู่ทองเนาะชื่อว่าอะไรเนาะ
คุณสมจิต
นามสกุลในจิตจิตนี่แหละอ้าวคุณโยมสมจิตขอเชิญขอเชิญ
วุฒิชัย ครับ
เกือบจำชื่อไม่ได้โอ้ อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพโต๊ะจีนที่เราฉันอร่อยนะครับ100 ชุด 250,000นี่นะเอา แล้วก็ถวายรถอันผาด4 ล้านบาทนั่นนี่เนอะหนึ่งสองสามสาธุ คุณโยมอะไรนะ คุณโยม ปกาวันใครชื่อว่าปกาวัน มีคนชื่อปกาวันหรือเปล่าเนาะนี่ เอาโยมเจนนี่เนาะโยมเจนนี่ขอเชิญขอเชิญตอนนี้ โยมเจนนี่หรือว่าโยมปกาวันก็มาช่วยวัดพิโสภารามตั้งแต่โน้นตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีชีวิตอยู่ นะครับ ก็ ร่วมสุขมีทุกข์ร่วมเสพมีสุขร่วมสร้างกันมายาวนานครับ ก็เอายันไปที่บริษัทชาร์เตอร์ได้แต่ในเนื้อให้เจริญรุ่งเรืองหนึ่ง สองสามสา
สาธ
ธุุ อันนี้ ของโยมวัชราพรนะของโยมวัชราพรเมฆานุภาพก็ช่วยวัดช่วยวาสร้างศาลาหลังนี้เสร็จ สิ้นงบประมาณอยู่น่าประมาณ 20-30 ล้านเนี่ย โยมในน้อนี่ จะได้เสียสละหรือเปล่าน้อนี่ คุณโยมสนอนี่เด้อคุณโยมสนอเขาเชิญโยมสนอเขานี่ อันนี้เป็น ร้านชัยมงคลค้าข้าวนะสมุทรสาครโยมสนอทับไกรช่วยวัดช่วยวาเป็นประจำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนี่เด้อหนึ่ง สองสามสา
สา
ธุ
แบ็กอัพคือเสียงดังเลยแบ็กอัพ
คุณโยมอะไรเนาะมีชื่อหรือเปล่าเนาะ
มันขนมหลายเติบเลย ขนมตู้คนพาย
คุณโยมอะไรในสินนี่นะคุณโยมชูสินนี่หรือเปล่าเนาะตอนนี้ คุณโยมชูสินมาอ้าว คุณโยมชูสินอ้าว โอ้คุณโยมชูสินนี่ก็ร่วมสร้างกุฏิพุทธสอน 300,000 บาทสา
สาธุ
ธุ คุณโยมสุวิทย์คุณโยมสมฤดีร้าน ไทยเสงการยนต์ ทำรถเกี่ยวข้าวนะครับทำรถทำเกี่ยวข้าวใครอยากซื้อรถเกี่ยวข้าวราคาถูกติดต่อผ่านอาจารย์ได้แล้วนี่เด้อ แต่ต้องให้ หนึ่ง สองสามสาธุ โอ้บริษัทรุ่งเรืองแล้วตอนนี้
อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้มีการ ประกาศหาผู้ที่ท่านได้มีศรัทธา จะได้มาลำถวายบริเวณด้านหน้าเครื่องบวงสรวง เมื่อได้ลำแล้ว